สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นเน้นละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยเอามาจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในโซนยุโรปนะฮะ วันนี้เอามา3คู่จาก3เวลานะ2เวลานะครับโดยคู่แรกไปเวลาที่3ทุ่มนะฮะไปดูกลุ่ม J ก่อนครับไปดูคาซัคสถานทีมอันดับ3นะฮะ วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนอร์ทมาซิโดเนียทีมอันดับ2ครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางนอร์ทมาซิโดเนียชนะ 4-0 เลยนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ คาซัคสถานเนี่ย ดู ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดก็แพ้เบลารุสมาในการอุ่นเครื่องนะครับ 4-1 ครับส่วนทางนอร์ทมาซิโดเนียฟอร์มดีเลยครับไม่มีแพ้เลยนะฮะชนะ3เสมอ2เกมล่าสุดยอดเยี่ยมมากครับเสมอเบลเยียมมา1-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับคาซัคสถานในวันนี้ตรงกลางมีมักซิมซาโบโรดอฟนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางดัสตันสัตปเยฟครับส่วนทางนอร์ทมาซิโดเนียตรงกลางเอนิสบาร์ดี้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเอลิฟเอลมัสครับก็ต้องบอกว่าคาซัคสถานที่ผลงานกันตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดูแลน่าห่วงนะครับเกมล่าสุดก็เละนะฮะเจอทางนอร์ทมาซิโดเนียเกมล่าสุดก็เละนะฮะเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านแต่ดูไม่ได้เปรียบเลยครับเพราะว่านอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยแม้ว่าจะสะดุดมา2เกมติดแต่ว่าพวกเขาเจอแต่ของหนักนะฮะไม่แพ้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะมีทั้งเบลเยียมทั้งเวลพวกเขาไม่แพ้ต้องบอกว่ากำลังมั่นใจแล้วก็ดีกว่าชัดเจนน่าจะดีพอจะบุกมาทุบเอาชนะคาซัคสถานได้เลยครับ2-1ครับ คู่2ไปที่กลุ่ม L กันนะครับในเวลา 01:45 นะครับไปดูโครเอเชียครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางจ่าฝูงของกลุ่มนะครับเช็คครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโครเอเชียชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดกลับมาแล้วนะฮะชนะยิบรอลตาร์แบบโอ้โห 7-0 สุดยอดเลยนะส่วนทางเช็คเนี่ยไม่มีแพ้เลยครับชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนเตเนโกรมา 2-0 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โครเอเชียที่ตรงกลางมีมาตินบาตูริน่านะครับจะพ้นทดแทนกลับมานะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเต้บูดิเมียครับส่วนทางเช็ค ตรงกลางมีลูคัสเซิร์ฟครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางแพทริกชิคครับก็ต้องบอกว่าโครเอเชียเพิ่งโชว์โหดเกมล่าสุดอย่างที่บอกครับน่าจะเรียกความมั่นใจได้มากนะครับระบบทีมของเขาดีเอามากๆอยู่แล้วนะฮะแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอเช็คที่แม้จะมาในฐานะจ่าฝูงในวันนี้แต่ว่าพวกเขาเจอแต่ทีมเล็กๆมานะวันนี้ต้องเจอกับของหนักตัวจริงเสียงจริงบอกเลยว่าหนักแน่นะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้โครเอเชีย กลับมามั่นใจแล้วน่าจะเบียดเอาชนะเช็คได้เลยครับ3-2ครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลา 01:45 เหมือนกันนะครับคราวนี้ไปที่กลุ่ม I นะไปดูเอสโตเนียครับทีมอันดับ3ของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนอร์เวย์ทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2016 เสมอกัน0-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมทั้งหมดต่างกันเลยนะฮะเอสโตเนียชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดก็แพ้อิสราเอลมา3-1ครับส่วนทางนอร์เวย์ สุดยอดนะฮะชนะมา 5 เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดใครจะเชื่อครับถล่มเอาชนะอิตาลีมา 3-0 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้นะครับวันนี้เอสโตเนียวันนี้ตรงกลางจะได้ทางเควอพาลูเมสนะครับกลับมานะโดยหน้าเป้าจะมีทางวลาซี่ซินยาฟสกี้นะฮะลงเหมือนประจำอยู่แล้วนะส่วนทางนอร์เวย์เนี่ยตรงกลางมีอันโตนิโอนูซ่าครับและหน้าเป้าก็เจ้าประจำนะฮะเออร์ลิงฮาเลนครับก็ต้องบอกว่าเอสโตเนียสภาพทีมไม่สมบูรณ์แย่อยู่แล้วแถมศักยภาพทีมในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นรองค่อนข้างจะเยอะนะว่านอร์เวย์เนี่ยกำลังอยู่ช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดๆชนะมา3เกมรวดเก็บ9คะแนนเต็มขนาดอิตาลียังไล่ยำมาแล้วแล้วเอสโตเนียจะเหลืออะไรครับผมมองว่านอร์เวย์จะดุต่อแล้วจะบุกมาอัดเอาชนะเอสโตเนียได้เลยครับถึงบ้าน3-0ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นะฮะ โซนยุโรปคู่แรกครับคาซัคสถานครับจะเปิดบ้านแพ้นอร์ทมาซิโดเนีย1-2ครับคู่ที่2ที่กลุ่ม L ครับโครเอเชียครับจะ comeback กลับมาดุเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะจะเปิดบ้านเอาชนะเช็กจากฝูงได้เลยครับ3-2และคู่สุดท้ายครับที่กลุ่ม I นะเอสโตเนียครับไม่น่าจะรอดครับน่าจะเปิดบ้านแพ้นอร์เวย์จากฝูง0-3ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ